สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของ พี เค ที วี News Media ครับ ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนลาดหวายพัฒนาเลขที่ หนึ่งสามหนึ่ง หมู่ หก ตำบลบางเพรียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ นายมานพ หนูสอน ผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในการพิจารณาคัดเลือกกลุ่มเกษตรกรดีเด่น ประเภทกลุ่มเกษตรกรแปรรูปสัตว์น้ำระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมคณะทำงาน โดยมีนายทิติวัฒน์ วงศ์วิวัฒน์ ประมงอำเภอบางบ่อ นางพัชรินทร์สมหอม พัฒนาการอำเภอบางบ่อ พาณิชย์อำเภอบางบ่อ เกษตรอำเภอบางบ่อ ผู้แทนธกส.สมุทรปราการ กลุ่มเกษตรกรและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานในครั้งนี้
เพราะฉะนั้นการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเนี่ยซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรเนี่ยทุกวันนี้ก็พยายามที่จะให้เกษตรกรนะครับได้มีการรวมกลุ่มกันนะครับดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือกันแล้วก็สามารถที่จะ ขับเคลื่อนนะครับ อาชีพของตัวเองเนี่ยให้ ให้ให้สามารถที่อยู่ได้นะครับมีรายได้ที่มั่นคงเป็นการสร้างงานซึ่งก็ตามนโยบายรัฐบาลก็ตอนนี้ก็พยายามที่ให้ทุกส่วนเนี่ยพยายามลงพื้นที่กันในเรื่องของการช่วยกันเสริมสร้างเศรษฐกิจระบบฐานรากนะครับซึ่งเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายวิสัยทัศน์ของประเทศนะครับในการที่จะให้ทุกคนได้อยู่ดีมีสุขนะครับที่เป็นตัวอย่างของการบริหารจัดการกลุ่มที่ประสบความสำเร็จนะครับมีผลงานมีการแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งเราขอชื่นชมแล้วก็จะนำ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับไปแลกเปลี่ยนในเรียนรู้กับกลุ่มอื่นๆนะครับซึ่งก็ให้เครือข่ายอื่นๆได้รับทราบนะครับว่า ความสำเร็จของการบริหาร ในเชิงกลุ่มเนี่ยในเชิงสถาบันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างซึ่งก็ชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนกันครั้งนี้นะครับครับ
สำหรับธกสเนี่ยเราสนับสนุน องค์ความรู้เป็นหลักก่อนนะครับตามด้วยสินเชื่อ ในกรณีที่เขายังขาดในสิ่งที่ เรื่องของงบประมาณในการเป็นค่าใช้จ่ายนะครับโดยให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำซึ่งต่ำมากๆพูดง่ายเหมือนกับไม่คิดดอกเบี้ย ในอัตรา ดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือล้านละร้อยนะครับเพื่อให้เขาได้เอาเงินตรงเนี้ย ไปก่อให้เกิดประโยชน์งอกเงยและเป็นการลดภาระต้นทุนในการผลิตของเขาด้วยครับ หากมีปัญหานะครับ มีปัญหาเรื่อง องค์ความรู้เรื่องเงินทุนนะครับก็ติดต่อสำนักงานธกส ใกล้บ้านท่านได้ทุกเวลาครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ของเรากลุ่มปลาร้าคุณย่าได้ติดหนึ่งในหกค่ะ ความพิเศษก็คือเราใช้ปลานิลในท้องถิ่นของเราในชุมชน เป็นปลาที่พ่อค้าคนกลางเขา ตีราคาให้ถูกเราก็เลยเอามาทำปลาร้าของเรามันเลยเป็นปลานิลสดไม่ใช่ปลาร้าที่ตายค่ะ เวลาทอดออกมาจะไม่มีกลิ่น จะไม่มีกลิ่นรับประทานไม่เหมือนกับปลาร้าทั่วไปค่ะ นอกเหนือจากเงินเราก็ได้สมัครคือเราเราในความรู้สึกของกลุ่มก็ประชาชนแถวเนี้ยได้มีงานทำได้มีการจ้างงาน เพราะว่ากลุ่มของเราเน้นอยู่แล้วว่าอยากให้ชุมชนบางเพียงของเราเนี่ย มีงานทำชาวบ้านอายุหกเจ็ดสิบก็ได้มาทำงานกับเราได้ แบบคนที่ตกงานมาเราก็ทำงานกับเราได้ และอยากให้สินค้าปลาร้าคุณย่าของเราเนี่ยไปได้ไกลถึงตลาดเมืองนอก อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะว่าตั้งใจทำเหมือนกลุ่มที่ดิฉันทำก็ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงจุดหมายป่ะแต่ตอนนี้ทางกลุ่มเราก็ดีใจที่ได้มีวันนี้ติดหนึ่งในอันดับหกของประเทศ เราก็ดีใจอยากให้ชาวบางเพียง ถ้าได้ยินได้ฟังแล้วก็ เราก็ยินดีถ้าเกิดใครไม่มีงานทำเราก็มาปรึกษาที่กลุ่มปลาร้าได้ค่ะ